เมตตากับคนอื่น เวลาเราจะขอความอนุเคราะห์ใครเนี่ยเช่นขอการสนับสนุน ในเรื่องจตุปัจจัยเรื่องวัตถุสิ่งของเรื่องกำลังพล เราก็บอกว่าขอความอนุเคราะห์ หรือขอการสงเคราะห์มาช่วยสนับสนุน เพื่อให้การทำงาน สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ก็จำเป็นต้องอาศัยการสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน โดยหลักก็คือผู้ใหญ่สงเคราะห์กับผู้น้อย หรือผู้ที่มีกำลังด้อยกว่าเรา หรือฆราวาสญาติโยม ผู้ที่ไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้เราก็สามารถสงเคราะห์ท่านไปท่านเหล่านั้นไป ก็ถือตาม ปณิธานของพระพุทธเจ้าที่ส่งสาวกไปประกาศพระศาสนานั่นแหละว่า พวกเธอทั้งหลายจงเที่ยวไปพหุชนะหิตายะพหุชนะโลกะ พหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะ เที่ยวไปเพื่อความเกื้อกูล เพื่อความสุขของชนหมู่มากเพื่ออนุเคราะห์ชาวโลก นี่ถือว่าเป็นงานแรก ที่พระพุทธเจ้าได้มอบให้กับสังฆะกับพระสงฆ์ ฉะนั้นพระสงฆ์นี่ถือว่าเป็นผู้ที่ได้รับบทบาทหน้าที่โดยตรงจากพระพุทธเจ้า โดยเฉพาะความเป็นใหญ่ในเรื่องต่างๆเขาเรียกว่ามอบให้สงฆ์เป็นใหญ่ ในภาระงานต่างๆเช่นการอุปสมบทกรรมนั่นเอง ก็เป็นเรื่องหน้าที่ของสงฆ์ที่จะต้องไปพิจารณาตกลงกันว่าเราจะทำกันยังไงหรือกิจอื่นๆที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้รับความสำคัญ ได้รับการยอมรับจากพระพุทธเจ้า เราต้องใช้สิทธินั้นอย่างเต็มที่นะ มีทั้งสิทธิมีทั้งหน้าที่ที่เราจะพึงทำโดยชอบธรรมในฐานะเป็นพระสงฆ์ อันนี้ยังไม่พูดถึงตำแหน่งโดยพระสงฆ์ ยิ่งท่านทั้งหลาย มีคุณงามความดีหรือได้บำเพ็ญประโยชน์มาหลายอย่างจนได้รับการยกย่อง ให้มีบทบาทหน้าที่ในการบริหารกิจการคณะสงฆ์ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการยกย่องบุคคลผู้ที่สมควรแก่การยกย่อง ส่วนท่านที่ยังไม่ขึ้นมา ก็อาศัยการสั่งสมบารมีนั่นแหละ ค่อยๆทำไปทีละเล็กทีละน้อย เรื่องการสงเคราะห์ จึงไม่สามารถเป็นงานที่จะอยู่อย่างเอกเทศได้ ต้องมีการเชื่อมสัมพันธ์กับงานส่วนอื่นๆเพื่อให้มีความสอดคล้องกลมกลืนเดินไปด้วยกันได้อย่างไม่มีปัญหา จริงอยู่แม้ท่านจะจัดออกมา เป็นงานการศึกษาสงเคราะห์หรือการสาธารณสงเคราะห์ แต่ในความเป็นจริงก็ต้องอาศัยงานส่วนอื่น ทั้งหกด้านนั่นแหละมาเป็นตัวสนับสนุนเช่น ด้านการศาสนศึกษา เราจะ ศึกษาสงเคราะห์หรือสงเคราะห์ในเรื่องการศึกษา ก็จำเป็นจะต้องมีความรู้ความเข้าใจ และได้ทำงานทางด้านการศึกษามาแล้วเช่น หาคนเข้ามาบวชเรียนอย่างนี้ สนับสนุนวิธีการเรียนเพื่อให้ประสบความสำเร็จ ในขณะที่เรียนเมื่อเกิดอุปสรรคปัญหาขึ้นก็ให้การสงเคราะห์ เช่นไม่มีทุนการศึกษาอย่างนี้ จะทำยังไงก็ต้องไปหาทุนมาแจกเนี่ย ล่าสุดเมื่อต้นเดือนเมษายนนี่ ผมเองก็ลำบากใจเหมือนกันเพราะว่าคนที่มาเรียน ที่คณะพุทธศาสตร์ในฐานะเป็นหัวหน้าคณะ ก็บอกว่ามาเรียนที่คณะแล้วนี่จะมีทุนการศึกษาให้หรือเปล่านี่คือคำถามแรก ของคนที่มาเรียนพระพุทธศาสนา เลยเป็นโจทย์ใหญ่ว่าเอ๊ะเราจะไปหาทุนที่ไหน มาสนับสนุนท่านทั้งหลายที่มีใจรักในเรื่องการศึกษาพระพุทธศาสนา เช่น สาขาวิชาพระพุทธศาสนา สาขาวิชาวิปัสสนาภาวนา สาขาวิชาศาสนาปรัชญาภาษาบาลีพระไตรปิฎกศึกษาศาสนาเปรียบเทียบมันเป็นเรื่องศาสนาทั้งนั้น คนที่จะมาเรียนนี่ ถ้าไม่ใจรักจริงๆยากนะฮะ ยากมากเพราะเขามองว่าเรียนไปแล้วจะเอาไปทำการทำงานอะไร ไม่เหมือนเรียนสังคมศาสตร์เรียนครุศาสตร์เรียนมนุษยศาสตร์นี่เรียนพระพุทธศาสนา อันนั้นการศึกษาแบบนี้ถือว่าเป็นหลักสำคัญที่จะสืบต่อพระพุทธศาสนาท่านใดที่มีกำลังอยู่ต่อ จะได้เป็นกำลังสำคัญต่อไปในภายภาคหน้า ก็ต้องไปพยายามหาทุนมาบังเอิญมีคน มาขอสนับสนุนทุนการศึกษาเข้าล็อกพอดี จัดมอบทุนให้ หมดทุกชั้นปี หมดทุกระดับชั้น หมดทุกประเภททั้งพระภิกษุสงฆ์สามเณรและฆราวาสญาติโยมนะ มอบไปประมาณ เลขเจ็ดหลักก็เครียดอยู่เหมือนกันนะ ไปคิดดูเอาก็แล้วกันว่าเท่าไหร่ แต่ก็พอประมาณ คือสร้างกำลังใจ เราไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย กับปัจจัยที่คนเขาเข้ามาช่วยสนับสนุน ก็คือให้ผู้ที่เรียน ได้รับและมีกำลังใจในการศึกษาเล่าเรียนไม่เฉพาะคนไทยเท่านั้นนะต่างชาติก็เยอะ มาจาก กัมพูชาก็มี ลาวก็มี เวียดนามก็มี เมียนมาก็มี ศรีลังกาอินเดียก็มี ทางยุโรปก็มีเหมือนกัน ทั้งในระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือกลุ่มภูมิภาค ซี แอล เอ็ม วี แล้วก็ในกลุ่ม ทางเอเชียกลางก็มีมาศึกษา อันนี้เป็นการศึกษาสงเคราะห์ เราก็ ทำได้ในกำลังของเราที่จะพึงเอื้ออำนวย แต่พยายามสร้าง สร้างให้มีให้เป็นให้เกิดขึ้นมา เพราะงานเรื่องสงเคราะห์นี้ถ้าเราไม่สร้าง ไม่คิดประเด็นปัญหาขึ้นมาเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับ เมื่อเราจะสร้างวัดวาอารามนั่นแหละเราก็ต้องคิดก่อนว่า จะนำพาวัดวาอารามของเราไปในทิศทางไหนมันก็ต้องหาประเด็นขึ้นมา วัดที่ท่านมีของดีอยู่แล้ว มันก็ง่ายขึ้นเพียงแต่ขุดของดีนั้นขึ้นมาโชว์ พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าไปขุดวัตถุโบราณขึ้นมานะ คือเอาข้อที่มันเป็นข้อดี ข้อได้เปรียบข้อที่คนทั้งหลายพูดถึงกันอยู่ตลอดเวลาขึ้นมาโชว์ ล่าสุดได้ไปดูวัดของหลวงพ่อ พระธาตุศรีภูมิมาท่านก็ทำโอ้หลายอย่างพัฒนาหลายอย่าง เห็นแล้วก็อนุโมทนาท่านบอกว่ากำลังจะทำบ่อพญานาคต่อไปอยู่ ไม่ใช่พญานาคเป็นขวดนะเป็นกล่องนะ อันนี้คือสิ่งที่มันมีพื้นฐานดีอยู่แล้วนะ
บังพัดลมอยู่
เอาขึ้นมาขึ้นมาโชว์
บังพัดลมอยู่คือลม
ขึ้นมาโฆษณา
ไม่ไปไหนแน่
โยงใยให้เห็นถึงความสำคัญในทางพระพุทธศาสนา
เอาไปกินหน่อย
มันได้ประโยชน์มาก ดังนั้นเรื่องการศึกษาเนี่ย ถือว่าเป็นจุดตั้งต้นของการทำการสงเคราะห์ในส่วนอื่นๆเราจะเห็นว่าบางที ที่ท่านเจ้าคณะภาคได้พูดเมื่อเช้าการ โพสต์เฟซไลน์กลุ่ม YouTube อะไรทั้งหลายทั้งปวงนั้น
โอ้
ยิ่งเราเป็นพระสงฆ์สามเณรต้องมีความละเอียดรอบคอบมากขึ้น ไม่ใช่แสดงอารมณ์ความรู้สึกไปบนหน้ากระดาษก็คงจะไม่ใช่ แต่บางที คนที่โพสต์อะไรออกไปแล้วเราอ่านดูแล้วมันไม่สมเหตุสมผลนะ เช่นบางท่านอาจจะบอกว่าโอ้ยวันนี้ อากาศร้อนถึงหนึ่งร้อยห้าองศาเนี่ยทำยังไงมันถึงจะเย็นลงได้
ไปยืน
คนทั้งหลายก็มาเสนอวิธีการอย่างโน้นอย่างนี้นะ แต่มันก็มีประเภทหนึ่งที่เข้าใจก็บอกว่าการศึกษาเป็นเรื่องจำเป็นการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญ ในเชิงประชดประชันว่าถ้ามันร้อนขนาดนี้แล้วมันอยู่ไม่ได้หรอก คนเราร้อยองศามันก็จุดเดือดอยู่แล้วอันนี้ร้อยห้าองศา นั่นหมายความว่า จะต้องใช้ความรู้ความเข้าใจมาพิจารณาถึงสิ่งที่เราได้เสพสื่อในปัจจุบัน ทั้งทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นแหละ เพราะการศึกษานั้น ทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจ และทำให้เรากลายเป็นคนเก่งขึ้นมาได้ ทำให้เรามีชีวิตที่ดีมีความเป็นอยู่ที่ดี และที่สำคัญสูงสุดซึ่งเป็นเป้าหมายของการศึกษาก็คือ ทำให้เกิดความสุข ในขณะที่เรียนก็ต้องมีความสุข เรามีสุขอย่างเดียวไม่พอต้องสร้างความสุขให้กับสังคมด้วย ที่จะออกไปทำการสงเคราะห์นั่นแหละ เราจะใช้วิธีการยังไง ถึงจะพอเหมาะพอควรสมเหตุสมผล ไม่ว่าสงเคราะห์ก็สงเคราะห์ตะบี้ตะบันไม่มีเหตุไม่มีผลก็คงไม่ใช่ ต้องมีวิธีการมีกุศโลบาย เพื่อให้คนที่ได้รับการสงเคราะห์นั้น มองเห็นความสำคัญ ของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา เพราะว่าท่านเหล่านี้เนี่ยมีจิตใจเสียสละ เดินตามร่องรอยของพระพุทธเจ้า ที่ได้ประพฤติให้เป็นตัวอย่างมา ก็เดินทางตามท่านตามรอยของท่าน เพราะในปัจจุบันนี้หลายท่านที่ทำงานด้านการศึกษา ก็จะประสบปัญหาเดียวกันนั่นแหละ บางทีไม่มีคนมาเรียนบ้าง บางทีมาเรียนแล้ว มีอุปสรรคปัญหาในระหว่างการเรียนก็ต้องหาวิธีการที่จะช่วยเหลือ ก็คือการสงเคราะห์ ตั้งแต่การศึกษาในระบบนอกระบบการศึกษาตามอัธยาศัย จะแยกย่อยออกไปก็เป็นพวกอนุบาลประถมมัธยมอุดมศึกษา หรือสายอาชีพ ความถนัดของแต่ละบุคคล บางท่านก็พยายามสนับสนุน เพื่อให้ลูกหลานคนในชุมชนนั้น ได้มีวิชาชีพที่ดีนะ คือเวลาการศึกษาเล่าเรียนหรือการสนับสนุนส่งเสริมเนี่ย เราก็ต้องมองทิศทางนะฮะว่าการทำงานต่อไปในอนาคตหรืออาชีพที่มันจะเจริญรุ่งเรืองต่อไปในอนาคตเหมือนหลายโครงการที่ทำไปนั่นแหละ ต้องวิเคราะห์ให้ออกว่าแนวโน้มมันเป็นยังไง เช่นเวลาเราส่งเสียสละพวกเด็กนักเรียนเรียนก็ไปเรียน สายวิชาการสาย ครูสายอะไรซึ่งมันก็ดีทั้งนั้นแหละ แต่ถ้าเป็นสายอาชีพเนี่ย อันนี้เป็นความเข้าใจส่วนตัวนะฮะว่า ไปดูที่ไหนตามวัดวาอารามนี่ เขาก็พากันปั้น ยักษ์บ้างปั้นพญานาคบ้าง บางท่านนี่ ที่ทำงานด้านนี้ ไม่มีเวลาที่จะไปรับงานอื่นเลย ก็ยังคิดในใจว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เรียนกัน โดยเฉพาะพระเณรเราเนี่ยทำไมไม่ส่งเสริม ให้ทำงานพวกหัตถกรรมศิลปกรรมประเภทนี้ เพราะว่าความรู้บางอย่างต้องสามารถทำได้อลังกาตุง ความรู้บางอย่างต้องสามารถเอามาบริหารจัดการให้ได้อลังสังวิทาตุง ก็คือสายวิชาการกับสายวิชาชีพ ทำไมเราไม่จัดกันสอนกัน ปัญหามันก็จะได้คลี่คลายลงมา มีโยมมา ถามนะว่าเอออยากสร้าง พญานาคอยู่แถวริมแม่น้ำโขงเนี่ย จะหาวัดที่ไหนให้สร้าง ก็แนะนำไปเหมือนกันละ จนเกือบปีแล้วช่างเขาก็ยังไม่ว่างเลยนะ หรือท่านใดมีช่างดีๆก็แนะนำหลังไมค์ได้ ก็เลยมาคิดว่าเออทำไมมันหายากจังช่างประเภทนี้หรือจะต้องเป็นคนที่มีอะไรพิเศษอยู่ในตัวถึงจะสามารถทำได้ ถ้าว่าจะต้องมีอะไรพิเศษนี่โอ้ยพระเณรเรานี่มันพิเศษมากกว่านั้นอีกเนี่ย แต่เราไม่ได้สนับสนุนส่งเสริมกัน มีเป็นบางที่บางแห่งเท่านั้นเอง คือถ้าเราเข้ามา สงเคราะห์ในส่วนนี้มันก็จะดีขึ้น แม้กระทั่งการศึกษาทางด้านพระพุทธศาสนา บางทีเราบอกว่าโอ้จะไปเรียนทำไมเรียนแล้วไม่มีประโยชน์เอาเข้าจริงๆแล้ว มันก็หายากเหมือนกัน ยกตัวอย่างที่คณะที่ผมอยู่ สายภาษาบาลีสันสกฤตนะ หาคนที่จะมาเป็นอาจารย์ยากมาก ก็ยังแปลกใจว่าทำไมพระเณรเราไม่เรียนกัน เรียนแล้วจะได้มาบรรจุเป็นอาจารย์ไม่มีเลยก็ไปเรียนสายสังคมศาสตร์ครุศาสตร์มนุษยศาสตร์ มันก็ไปตรงสายก็มาเป็นอาจารย์ไม่ได้ ปีนี้จะเกษียณสามรูปคนเครียดเลยจะไม่รู้จะไปหาอาจารย์จากไหนมานะ ก็เลยคิด คิดในใจว่าเอ๊ะทำไมพระเณรเราไม่เรียน ไม่ชอบหรือยังไง บาลีสันสกฤต จริงๆภาษาพวกนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่มีเสน่ห์นะฮะ สามารถนำไป แตกขยายออกมา เป็นหลายความคิดหลายประเด็น และมันจะมีลูกเล่นอะไรเยอะๆเกี่ยวกับเชิงภาษา จะทำให้เข้าใจถึงบริบทของสังคมประวัติศาสตร์ความเป็นมา จะเห็นว่านักประวัติศาสตร์บางท่านไม่ได้จบโบราณคดีนะครับ แต่เป็นนักภาษาศาสตร์ ตั้งแต่ยุคสมัยอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุมาจนถึงลุ่มแม่น้ำคงคา เพราะการวิเคราะห์วินิจฉัยในเรื่องภาษา เพราะฉะนั้นหลายอย่างนะถึงบอกว่า เรานี่เวลาศึกษาพระพุทธศาสนา เราจะนำไปเทศเผยแผ่ไปสงเคราะห์ด้านความรู้ให้กับประชาชน ถ้าเราได้ทำให้เห็นภาพกว้างๆเพื่อคนทั้งหลายจะได้มองภาพตามสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ทำให้คนเห็นว่า เออหลักคำสอนวิธีการอะไรในพระพุทธศาสนามันมีความน่าสนใจนะ ยกตัวอย่างก็ได้เช่นคำว่ากัญชาอย่างนี้ อันนี้ไม่มีการเมืองล้วนๆนะมีแต่การภาษาล้วนๆนะ หลายท่านก็อาจจะบอกว่าโอเคแหละในเรื่องสภาพของพืชพันธุ์มันก็อย่างที่เราเข้าใจกัน ว่าเป็นพืชที่จะต้องส่งผลต่อจิตและประสาทอันนั้นก็ไม่ว่ากันแต่สิ่งที่จะพูดอยู่นี้ก็คือว่า มันมีความหมายยังไง กัญชา เราต้องตั้งข้อสงสัยให้เกิดขึ้นนะ กังกับชา กังแปลว่าอะไร กังแปลว่าน้ำนะ ชาแปลว่าชากังชาแปลว่าน้ำชาละ หรือชาแปลว่าเกิด เกิดขึ้นมาจากน้ำหรือมีน้ำเป็นตัวทำให้เกิด มีสารบางอย่างออกมา อันนี้ท่านก็ต้องไปคิดวิเคราะห์ต่อว่าลักษณะของกัญชาเป็นยังไง แต่สิ่งที่จะพูดก็คือคำว่ากังนี่แหละแปลว่าน้ำมันไปอยู่ในที่ไหนมันก็ยังหมายถึงน้ำอยู่เหมือนเดิมเช่น ประเทศจีน พวกตระกูลแซ่กังทั้งหลายเนี่ยคือพวกตระกูลเกี่ยวกับน้ำ แซ่กัง จากกังก็เป็นเกียงก็แปลว่าน้ำเช่นแยงซีเกียง แม่น้ำแยงซี จากเกียงก็มาเป็นเจียงเช่นเจียงใหม่เจียงไฮ้ จริงอยู่ในนัยยะหนึ่งเราจะแปลว่าเมืองแต่ความเป็นเมืองมันก็ต้องมีน้ำไหลผ่าน มีความอุดมสมบูรณ์ถึงจะเป็นเมืองที่ครบพร้อมทุกอย่าง จากเจียงก็อาจจะมาเป็นเจียมเช่นโขงเจียมแปลว่าแม่น้ำโขง อันนี้อย่าเพิ่งเชื่อนะ แต่พูดให้ฟังเฉยๆพูดให้ฟังเฉยๆเราจะหาความรู้ จากการศึกษา ความเข้าใจในเรื่องพระพุทธศาสนามา แล้วมาถ่ายทอด ให้กับคนผู้ที่สนใจ โดยเฉพาะท่านที่ทำเรื่องการศึกษา ทั้งการศึกษาการกุศลพระปริยัติธรรม แม้กระทั่งธรรมศึกษาเองก็ตามทีนะหรือแม้กระทั่งท่านที่มีความถนัดในเรื่องการอบรมเด็กเยาวชนทั้งหลายทั้งปวงนี่แหละ ก็ต้องพยายามว่า แต่ละวัยแต่ละกลุ่ม แต่ละบุคคลมีความต้องการ จะเข้าใจพระพุทธศาสนามากน้อยขนาดไหน อะไรคือทักษะพื้นฐานที่มีความจำเป็น เช่นถ้าอยู่ในระดับเด็กวัยก่อนเรียนก่อนเกณฑ์อย่างนี้เด็กประถมอย่างนี้ เราจะสร้างยังไง ความรู้มันจะต้องไต่ระดับกันขึ้นมา ไม่ใช่ว่าเรียนถึงไหนก็อยู่เท่าเดิม จบป หก ยังอ่านหนังสือไม่ออกอย่างนี้ ท่านเจ้าคณะภาคพูดอยู่เรื่อยนะเด็กสามเณรที่จบป หก บางที อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะ ต้องค่อยเอาไปฝึกไปตะล่อมเอา คือต้องคอย ควบคุมดูแล ก็เหมือนกับบัวสีเหลานั่นแหละบางประเภทเนี่ยสอนอย่างเดียวไม่ได้นะต้องทำให้เห็น ทำให้ดูทำให้เป็นตัวอย่าง ทำให้ดูอยู่อย่างนั้นแหละจนกว่าจะเกิดความเข้าใจเกิดความชำนิชำนาญขึ้นมาได้ เพราะนั้นเรื่องการศึกษา ก็ต่อยอดมาจากศาสนศึกษา แม้กระทั่งเรื่องการเผยแผ่ หรือเรื่องการ ปกครอง ส่วนอื่นก็ เกี่ยวเนื่องกับการสงเคราะห์อยู่เหมือนกันนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าพูดการศึกษาสงเคราะห์สาธารณสงเคราะห์จะเป็นเอกเทศไม่ใช่ ก็จะมีความเกี่ยวเนื่องกันอยู่ตลอดเวลา เหมือนการบำเพ็ญบารมีนั่นแหละ ในแต่ละพระชาติเราก็เห็นว่าพระโพธิสัตว์ บำเพ็ญบารมีที่มีลักษณะโดดเด่นอยู่เพียงข้อเดียวยกตัวอย่างเช่นพระเวสสันดร บำเพ็ญทานบารมี ก็ไม่ได้หมายความว่าตลอดทั้งพระชาติที่เป็นพระเวสสันดรน่ะ มีแต่ทานบารมีอย่างเดียว ก็ยังมีบารมีอื่นเป็นตัวประกอบเช่นศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานหรือเมตตาอุเบกขาก็ยังมีประกอบอยู่ แม้โดยหลักจะเป็นเรื่องของทานบารมี หรือในอดีตชาติที่ผ่านมาก่อนที่จะมาเป็นพระเวสสันดรก็ไม่ได้หมายความว่าบำเพ็ญแต่เพียงทานอย่างเดียวหรือข้อใดข้อหนึ่ง ก็เหมือนกับท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั้งหลายเช่นเดียวกัน ท่านทำการสงเคราะห์ก็ไม่ได้ทำการสงเคราะห์แต่เพียงอย่างเดียว แต่ทำหลายๆอย่างพร้อมกัน ในขณะเดียวกัน ซึ่งบางทีเราก็เห็นชัดเจนแต่บางทีก็เป็นไปโดยอัตโนมัติ โดยความรู้สึกโดยพื้นฐานทางด้านจิตใจที่อยากจะสงเคราะห์ เพราะเกิดจากความเมตตา เป็นที่ตั้ง เพราะฉะนั้นพระทั้งหลายก็จะเป็นที่ทราบกันดีในเรื่องของความเมตตา เกจิอาจารย์ทั้งหลายสร้างวัตถุของขลังขึ้นมา จะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องดูที่เมตตาเป็นพื้นฐาน ถ้าเมตตาเข้าไม่ถึงเนี่ยไปนั่งแผ่เมตตาจิตมันก็ไม่เข้าวัตถุมงคล แต่ถ้าเมตตาจิตโอ้โหแข็งกล้าดีมากอย่างนี้ คนก็เชื่อว่า วัตถุมงคลที่ท่านทำการปลุกเสกหรือแผ่เมตตาจิตนั้นมีพลานุภาพมีความขลังมาก เพราะมีเมตตาเป็นสารตั้งต้น ทุกอย่างก็จะดีหมด ดังนั้นการแผ่เมตตาหรือการแสดง ความเมตตาให้กับบุคคลอื่นนี้ก็ถือว่าเป็นการสงเคราะห์เช่นเดียวกัน และสงเคราะห์ประเภทนี้แหละเป็นการทำให้คน ระลึกนึกถึงกันอยู่ได้ตลอดเวลา จะอยู่ใกล้อยู่ไกลแม้จะจากกันไป ไม่ใช่จากเฉพาะสถานที่จากโลกนี้ไปไปอยู่โลกอื่น เราก็ยังระลึกนึกถึงกันอยู่ตลอดเวลา ด้วยหลักของเมตตา เมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมนี่แหละ นี่เป็นเรื่องสำคัญ แม้กระทั่งโลกทั้งโลกที่เราอาศัยอยู่เนี่ยจะเป็นโลกระดับใหญ่หรือโลกระดับปัจเจกะ ดำรงอยู่ได้ก็ด้วยพลังของเมตตา โลโกปถัมภิกาเมตตา อันนี้มีอานุภาพมาก ลำพังเรานั่งสมาธิแผ่เมตตาจิตนี่ ก็ถือว่ามีอานิสงส์ใหญ่แล้ว ยิ่งความเมตตาของท่านใดได้แผ่ออกมา หรือแปลสภาพออกมาเป็นรูปธรรม ในเรื่องของการให้ทาน ในเรื่องของปิยวาจา ในเรื่องของอัตถจริยาและในเรื่องของสมานัตตาเมตตาของบุคคลนั้นยิ่งมีพลานุภาพมากยิ่งขึ้น จะเห็นว่าเกจิอาจารย์บางท่าน ขนาดไก่เนี่ยไก่ป่าเนี่ยไก่เถื่อนเนี่ย ที่เรียกว่าเป็นสัตว์ไม่คุ้นเคยมนุษย์ ใช้พลังของเมตตายังสามารถสื่อสารกันได้ นับภาษาอะไรมนุษย์ด้วยกันคนด้วยกัน จะสื่อสารกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่เป็นเจ้าคณะผู้ปกครอง ก็ใช้พลังของเมตตาที่เรียกว่าทั้งพระเดชพระคุณนั่นแหละก็ควบคู่กันไป แต่บางอย่างเมตตามากเกินไปมันก็เย็นสบายมากเกินไปมันก็ต้องมีความร้อน มีความร้อนมาจุดให้มันมีประกายไฟขึ้นมาบ้างนะ จะได้ทำให้ร่างกายเกิดการเผาผลาญ เหมือนกับคนที่ เอาสิ่งของเข้าร่างกาย ถ้าไม่ได้เอาออกไปหรือไม่ทำให้เกิดความ คล่องตัวในการบริหารร่างกาย ก็จะมีปัญหานั้นตามมา นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้อง ให้ความร่วมมือร่วมใจกัน บางที่บางแห่งเนี่ยเขาก็มีการ ทำเป็นกิจจลักษณะเช่น เป็นศูนย์สงเคราะห์ หรือว่าเป็นหน่วยสาธารณสงเคราะห์ ผมยังคิดเล่นๆเลยว่า งานประเภทนี้ถ้าคณะสงฆ์เรา สร้างกลุ่มก้อนที่มีพลังนะฮะ ก็ควรที่จะได้รับการสนับสนุน จากทางบ้านเมือง เอาในระดับเล็กๆก็ได้เช่นอบต.เทศบาล อบจ.พวกนี้ผู้ว่าตรงนี้ก่อนที่จะไปถึงระดับ ราชการส่วนกลางนะ เพราะอะไร เพราะทุกวันนี้เขาก็มีนโยบาย สนับสนุนเหมือนเป็นสวัสดิการให้อยู่แล้ว แต่ละเดือน คนอายุเท่าไหร่คนที่มีความเจ็บไข้ได้ป่วยแต่ละครอบครัว ทีนี้สิ่งที่เราทำมานี้ก็คือสนับสนุน ในเรื่องการสงเคราะห์ในส่วนต่างๆทั้ง การศึกษา เช่นให้ทุนการศึกษาปกติท่านทั้งหลายก็แจกกันอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเวลา ทำประวัติอะไรมันก็จะมีร่องรอยในการ ทำงานประเภทนี้อยู่ บางท่านก็ทำจริงๆจังๆเป็นกิจจลักษณะ ต้องการช่วยเหลือจริงๆมีโรงเรียนที่อยู่ในความอุปถัมภ์เป็นจำนวนมากนะ ใน แจกกันแบบเป็นกิจจลักษณะในงานสำคัญแต่บางท่านก็ช่วยเหลือกันเป็นการส่วนตัว เห็นพ่อแม่เขาลำบากพ่อแม่มาช่วยงานการวัด ลูกหลานมีปัญหาในการศึกษาเล่าเรียน ก็สนับสนุนกันไป นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ก่อนที่เราจะขยายไปที่งานใหญ่ๆงานพวกนี้ถ้าเรารวมพลังกันได้ โดยใช้ความสามัคคีที่กล่าวมาเบื้องต้น มันก็จะเป็นพลังต่อรองที่ยิ่งใหญ่นะ เหมือนกับทาง บ้านเมืองทั้งหลายเขาพยายามพูดกันนั่นแหละ ว่าเรื่องของการต่อรองแต่ว่าเราต่อรองในทางที่ถูกศีลธรรม นะ ต่อรองในเรื่องที่เป็นประโยชน์กับคนหมู่มาก ไม่ได้ผิดจากธรรมะจากวินัยที่พระพุทธเจ้าได้แสดงและบัญญัติไว้ ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของเรา สร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้น เพราะสามัคคีนั้นถือว่าเป็นคุณธรรมที่สำคัญ นอกจากทำให้เราเห็นถึงความพร้อมเพรียงกัน ยังทำให้เราได้มีหนทางออกจากปัญหา หลายที่อาจจะมีปัญหาในการบริหารจัดการ ทั้งในระดับวัดระดับตำบลระดับอำเภอ แต่การพูดคุยกันนี่แหละ ถือว่ามีความจำเป็นและมีความสำคัญ ท่านอาจจะบอกว่าโอ้ยนี่มาประชุมกันอีกแล้วเดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ก็ต้องมาประชุมกันอีกทั้งในระดับอำเภอระดับตำบลหรือในระดับวัด แต่ถ้าเราไปดูบางที่บางแห่งนะฮะ ที่เขามีการบริหารจัดการที่ดีเขาประชุมกันอยู่เรื่อยนะฮะ บางครั้งก็หนึ่งเดือนประชุมครั้ง บางครั้งก็สิบห้าวันประชุมครั้ง บางครั้งก็ หนึ่งสัปดาห์ประชุมกันครั้ง บางที่บางแห่งประชุมกันทุกวันก่อนที่จะทำงาน คือเป็นการซักซ้อมความเข้าใจกัน ที่คณะที่ผมอยู่ ผมนัดประชุมทุกเดือนนะฮะ ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่มาคุยกันทุกเดือน เพราะมันมีเรื่องต้องให้คุยกันอยู่ทุกเดือน ล่าจะบอกว่า เอ้า มันไม่มีปัญหานี่ เราไม่ต้องมาคุยกันกันก็ได้ แต่ในความเป็นจริงมันมีอยู่ แต่เราไปเข้าใจว่ามันไม่ใช่ปัญหา หรือมันไม่เป็นปัญหา ต่อเมื่อเป็นประเด็นใหญ่ขึ้นมาคนรับรู้กันโดยทั่วไป เราจึงมองว่ามันคือประเด็นปัญหา ก็มาพูดคุยกันมาแลกเปลี่ยนกัน เหมือนกับเวลาเราไปงานต่างๆ ไปเจอเจอหน้าตากันก็พูดคุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้ อันนั้นการประชุมหรือการสร้างหนทางในการแก้ไขปัญหาก็คือการพูดคุย เป็นสันติวิธีอีกทางหนึ่ง พูดคุยกันและก็ต้องฟังกันด้วยนะ ถ้าไม่ฟังก็ไม่เกิดประเด็นปัญหา ถ้าไม่ฟังกันก็ไม่สามารถที่จะหาทางแก้ไขปัญหากันได้ อันนี้เป็นถึงเป็นสิ่งที่